เช้านี้ต้องขยาย ร่วมขยายข่าวโดยสำนักงานกสทช.ปัญหาจากการใช้งานโทรศัพท์เคลื่อนที่มีให้เห็นกันเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นการถูกเรียกเก็บค่าบริการเกินจากโปรโมชั่นที่สมัครใช้บริการไว้ หรือได้ซิมการ์ดแจกฟรีแต่ถูกเรียกเก็บค่าบริการทั้งที่ยังไม่ได้เปิดใช้งาน หรือโทรศัพท์คุยกับเพื่อนอยู่ดีๆก็เกิดปัญหาสายหลุดเป็นประจำ นอกจากนี้นะคะ ปัญหาที่เกิดจากการรับชมโทรทัศน์ ภาพหรือสัญญาณขาดหาย เกิดจอดำหรือพบเจอเนื้อหารายการที่ไม่เหมาะสม รวมถึงการโฆษณาขายของเกินจริง ชวนเชื่อว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ใช้แล้วเห็นผลทันตา เรื่องแบบนี้เราจะรักษาสิทธิผู้บริโภคได้อย่างไร ไม่ให้โดนเอารัดเอาเปรียบจากผู้ให้บริการ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแจ้งเข้ามาที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียน Call Center 1200 ของกสทช.ซึ่งศูนย์แห่งนี้มีหลากหลายช่องทางให้เราได้ติดต่อกัน ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนของสำนักงานกสทช.ตั้งอยู่ที่เลขที่ 87 อาคารอำนวยการชั้น B ถนนพหลโยธินซอย 8 แขวงสำเสนใน เขตพญาไทกรุงเทพ 10400 สามารถเดินทางมาร้องเรียนพร้อมเอกสารหลักฐาน หรือถ้าไม่สะดวกเดินทางมาด้วยตนเอง สามารถส่งไปรษณีย์ได้ และอีกหนึ่งช่องทางที่สะดวกและรวดเร็วคือ Call Center 1200 โทรฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการ 90 คู่สายทุกวัน ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วถ้าในช่วงเวลาไหนที่มีกรณีเร่งด่วนเป็นที่สนใจของประชาชน ก็จะเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีช่องทางอื่นๆที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการร้องเรียนอีกหลายช่องทาง ร้องเรียนผ่านโทรสารหรือแฟกซ์มาที่เบอร์ 1200 กด 7 ร้องเรียนผ่านช่องทางออนไลน์ อีเมล 1200@nbtc.go.th หรือจะร้องเรียนผ่านแอปพลิเคชัน Mobile NBTC 1200 บนโทรศัพท์มือถือทั้งสมาร์ทโฟน ระบบ Android และระบบ iOS โดยสามารถเข้าไปใช้งานโดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store หรือ App Store เลือกค้นหา NBTC 1200 เพื่อติดตั้งแอปพลิเคชัน จากนั้นก็สามารถใช้งานได้ทันที ซึ่งนอกจากจะส่งข้อความร้องเรียนได้แล้ว ยังสามารถถ่ายภาพประกอบหรือแนบไฟล์ภาพวิดีโอประกอบการร้องเรียนได้ด้วย เรียกว่าอำนวยความสะดวกทุกช่องทางการติดต่อสำหรับประชาชนทุกคนทุกกลุ่มเลยล่ะค่ะเมื่อศูนย์ Call Center 1200 ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน เจ้าหน้าที่จะบันทึกข้อมูลลงในระบบบริหารจัดการเรื่องร้องเรียน และส่งต่อข้อมูลไปยังหน่วยงานภายใน และหน่วยงานภายนอกสำนักงานกสทช.เพื่อพิจารณาตรวจสอบ รวมถึงเร่งแก้ไขปัญหาโดยเร็วค่ะ ซึ่งผู้ร้องเรียนสามารถติดตามสถานะเรื่องร้องเรียนได้ที่เว็บไซต์ 1200.nbtc.go.th นอกจากร้องเรียนปัญหาหรือกรณีไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้ให้บริการวิทยุโทรทัศน์โทรศัพท์หรือโทรศัพท์เคลื่อนที่และอินเทอร์เน็ตการแจ้งเหตุด่วนที่อาจจะเกิดจากอุปกรณ์เสาหรือสายสื่อสาร เช่นสายสื่อสารพาดต่ำ สายขาด ตก หรือกีดขวาง อาจเป็นอันตรายกับผู้ที่สัญจรไปมาบริเวณนั้น ก็สามารถแจ้งได้ผ่านทุกช่องทางของศูนย์ Call Center 1200 ด้วย อย่าลืมนะคะ ถ้าจะร้องเรียนปัญหาจากการให้บริการ ทั้งการให้บริการวิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์ หรือโทรศัพท์เคลื่อนที่และอินเทอร์เน็ต รวมถึงหากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการให้บริการของผู้ประกอบการต่างๆ ก็ร้องเรียนเข้ามาได้ที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียน Call Center 1200 แล้วเราจะตรวจสอบให้ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ใครจะมาเอาเปรียบได้ แต่เราต้องรู้เท่าทัน รู้จักสิทธิผู้บริโภค ช่วยกันสอดส่องและร้องเรียน เพื่อที่เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อจากการใช้สื่อในปัจจุบัน แล้วมารักษาสิทธิของเรากันนะคะ